เอาละครับผมก็ซื้อทุกคนกันด้วยนะ วันนี้อยู่ One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้นะพาไปดูทางด้านของ เส้นทางการเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายของผมนะครับ ซึ่งการมีกระบองเลยก็ทำให้ผมเข้ามาได้นะ แล้วก็ไปดูกันเลยครับผม รอบแรกเราผ่านไปเลยนะมันไม่มีอะไรตึงครับผมก็ไปดู กันที่รอบที่สองกันเลยครับผมก็รอบสามสิบสองคนสุดท้ายนะ รอบสามสิบสองทีมเนี่ยก็ จะเจอกับคนที่มีชื่อว่าวชิรา ชื่อก็ตามนี้เลยแล้วกันครับผม ก็เห็นแล้วนะชื่อ แล้วก็เข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับว่า เกมนี้มันจะเป็นยังไงเข้าไปกันเลย เอาละครับผมก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับผม แล้วก็เป็นทางด้านของใครได้เปิดก่อนครับเป็นเขาได้เปิดก่อนนะ เอาละครับผมคุณลงอ่างครับไปก่อนเลยแล้วกันทัศน์เมื่อกี้ด้วยหินละลายฟ้าครับผม แล้วก็ตามด้วยทางด้านของเป็นระเบิดปืนจักรกลจากจีนอสของเราครับเปี้ยมขึ้นไปฮะ แล้วก็จะเป็นอัศวินจักรกลเอ้ยมันชื่อว่าอะไรจักรพรรดิครับผม นี่ครับผมคืนมานะอีกกระหน่ำครับผม แล้วก็กระบองเหล็กของเราเข้าไปปาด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 สิบหกล้าน damage ครับ เหลือสามต่อหกแล้วฮะทัศน์เมื่อกี้ของเราได้เรื่องหินสลายฟ้าขึ้นไปบ้างนะ ก็พลังอยู่ที่สาม สามล้านนะเมื่อกี้ แล้วก็เป็นทางด้านของ นี่ฮะนักมายากลนะซึ่งผมเอามาลดทางด้านของ damage ของทัศนะครับ ซึ่งผมจะบอกไว้ก่อนว่าอันนี้ผมมาพากนะ เพราะว่าเออทางด้าน ผมไม่ได้เข้าไปเล่นนะครับผม แล้วผมก็ไม่ได้จัดตัวละครเลยนะ ตัวละครผมก็จะเป็นประมาณนี้นะไม่รู้ว่าชนะได้ไงนะครับผม เป๊มครับผม ก็จะเป็นทีมประมาณนี้นะที่ผมใช้นะ แบบไม่ได้ปรับเลยนะปั่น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 ไปครับแปดล้านยังไม่ตายครับผมติดน่าจะติดไม่ย่อท้อนะ แล้วก็ทัดเรื่องหินทลายฟ้าตามมาต่อครับ แบมไปครับ นี่ก็จะเป็นทางด้านของปู่บองพลเราฮะได้ตบคืนไปครับ ทำให้แทงท้อมังสวิรัตินะ แล้วก็ลงไปนอนครับผม แล้วก็เป็นทัดของเขาได้เปิดขึ้นมาก่อนนะ นี่ครับหนึ่งจังหวะครับผม แล้วก็ตายไปครับ แล้วก็ได้ป่าทั้งจังหวะนี้แบ๊บไปหนึ่งจังหวะเรียบร้อยเอ้ยยังไม่ตายอยู่ติดไม่ย่อท้อครับเมื่อกี้ไม่ได้ติดนะ แล้วก็เป็นทัศน์เมื่อกี้ของเราครับได้เรื่องหินละลายฟ้าตามไปต่อนะ แบมไปฮะหนึ่งล้าน damage นะ แล้วก็นี่ครับปู่บอมครับผมเข้าไปตัดฮิวครับผม แล้วก็ลงไปนอนครับทางด้านของแทงท็อปมังสวิรัติ แล้วก็เขาได้เปิดต่อครับผมนี่ฮะ แล้วก็กระบองของเราครับไปปั่นหนึ่งครั้งน่าจะตายนะเรียบร้อยครับผมสี่ล้าน damage เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็ชนะมาได้ครับในรอบนี้นะครับผมก็ไปดูรอบต่อไปกันเลยครับผม เอาละครับผมก็ไปดูกันที่รอบสิบหกทีมสุดท้ายกันเลยแล้วกันครับ ก็เจอกับทางด้านของ เอ็น ซี ที นะ ก็ทีมของ เอ็น ที ซี เอ็น ซี ที ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เอาละครับผมก็มาในเกมกันแล้วครับผม ก็จะเป็นทางด้านของทีมเขาได้เปิดก่อนเลยนะ เขาก็มีกระบองเหล็กเหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าเซอร์บางกีของเขาได้เรื่องหินอะไรฟ้าก่อนนะแป๊บไปฮะ ติดทั้งหมดห้าตัวนะครับ แล้วก็โดนอันทางด้านของอ่า จักรพรรดิเด็กนะ แล้วก็ชิบะบอมตามมาต่อสิบสองล้านนะครับผม แล้วก็เป็นระเบิดปืนจากกลจากเจนอสยิงคืนไปแบ๊บมาจังหวะนี้ แล้วก็จะเป็นทางด้านของกระบองเหล็กของเราครับ ปั่นไปฮะหนึ่งครั้งแล้วก็ปั่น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 ไปฮะ แตกไปตัวเดียวนะครับผมนอกนั้นให้ติดไม่ย่อท้อนะ รองเท้าของเราได้เลื่อนหินทลายฟ้าครับผม อยู่ที่สามล้านเก้าครับผมลงไปนอนสองตัวแล้วนะ แล้วก็ตกไปครับ แล้วตกไปอีกหนึ่งครั้งครับผม แล้วก็ได้ปั่นมาบ้างครับเป็นกระบองเหล็ก ไม่มีอาวุธเฉพาะนะครับ ลงไปนอนครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของปู่บอมตามมาต่อครับจังหวะนี้แล้วก็จะเป็นทางด้านของชิบะยิงเข้ามาต่อยนะ แล้วก็ชิบะเขาเข้ามาต่อยอีกแล้วครับ แล้วก็ทัดได้เรื่องหินอะไรฟ้าครับจังหวะนี้ แล้วก็ตกครับผมจากทางด้านของจักรพรรดิเด็กนะ แล้วก็จากจักรพรรดิเด็กได้อัศวินสุนัขออกรบครับผม ตบไปอีกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็โดนคืนครับ แล้วก็ระเบิดปืนจากคนจากเจนอนะครับผมจังหวะนี้ ยังไม่ตายครับแล้วก็กระบองเหล็กครับปั่นไปหนึ่งครั้งครับ ปั่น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 ไปครับนี่ครับพายุนรกข้างครับผม แล้วก็นี่ครับไปอีกหนึ่งครั้งครับแบมไปฮะ เออตอนนี้คือกระบองเหล็กคือตัว damage ตัวเดียวที่เหลือเลยนะซึ่งทัดมันไม่ช่วยช่วยอะไรครับนี่ครับโอ้โห เพิ่งบอกว่าไม่ค่อยช่วยนะแต่ทำให้กระบองเหล็กลงไปนอนได้ครับผม เสียตายเกิดฟรีนะครับผมบอกเลย เจอทัดเนี่ยผมเคยเจอมาแล้วครับก็คือทัดของคุณยศนั่นเองนะช่องยศดาชาแนลครับผม ก็โหดเกินฮะยศเอ่อทางด้านของไม่ใช่นะเป็นชื่อว่าอะไรนะทัดครับผม จำทัดกลายเป็นชื่อของเขาเองเลยนะครับผมคือทัดเขาโหดมากนะ แล้วนี่ครับปาดมาครับปาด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 มาครับผมโอ้ยังไม่ตายนะ ตบไปครับ แล้วก็ปู่บอมครับผม ตีครับ แป๊มไปครับผม ตบไปครับ แล้วก็เป็นเจนอสได้ยิงนะจังหวะนี้ turn ที่สี่ครับผม ระเบิดปืนจากกลจากเจนอสครับผม ยังไม่ตายนะ แล้วก็ปั่นไปครับผมเรียบร้อย แล้วก็ลงไปนอนหรือเปล่าลุกขึ้นมาแล้วปั่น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  แล้วก็ทัตสึมากิได้เห็นทลายฟ้าครับผม ตายหรือเปล่าครับ ยังไม่ติดอะไรเลยนะ แล้วก็ปั่นไปหนึ่งครั้งครับ ปั่นปั่นตามมาต่อครับผม โอ้หนึ่งหนึ่งแล้วครับผม เราได้ปั่นไปก่อนเรียบร้อยไหม แล้วก็เรียบร้อยครับผม เราก็ชนะได้นะสำหรับเกมนี้แล้วเราก็ได้เข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายครับผม เอาละครับ เราก็ไปดูรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วกันครับ เจอคนคนนี้ครับเทนชินะ ซึ่งตัวละครเขาโหดมากนะครับผม เราก็เข้าไปดูกันเลย หมาครับผมว่าจะเป็นยังไงเกมนี้ เอาล่ะ เราก็เข้ามาแล้วครับผมเกมนี้ แล้วก็จะเป็นใครครับ เป็นทางด้านของทีมเขาได้เปิดก่อนนะ ตั้งให้ยิงมาเลยครับผม แล้วก็ไม่ได้ปรับอะไรครับผม แล้วก็ซุยริวเตะทางด้านของ นี่ครับกระบองเหล็กผมลงไปนอนเลยนะ แล้วก็ปั่นไปครับ แล้วก็ปั่นไปหนึ่งครั้งครับผม แล้วก็ปั่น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 ไปฮะ ยังไม่ตายนะซุยริวเขาโหดมากนะ ผมควรเอาไปไว้ข้างหน้านะนะผมกระบองเหล็กแล้วซอมบี้แมนครับผมลงมาไว้ข้างหลังนะ เพื่อกันทางด้านของซุยริวได้นะครับผมสำหรับซอมบี้แมนนะคือตัวมันเก่งนะครับ และเขาได้เปิดต่อมาครับจังหวะนี้ ยิงมาหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ซุยริวได้เตะครับนี่คือสิ่งที่พลาดมากเลยนะ แล้วก็ระเบิดปืนจากกลจากเจน้อยครับซึ่งเราตายไปสองครั้งแล้วนะสำหรับฝั่งเขายังไม่ตายเลยนะครับ ปั่นไปครับผมนี่ครับ แล้วก็มาปั่นอีกหนึ่งรอบครับ ติดไม่ย่อท้อครับผมแล้วก็ปั่นปั่นปั่นไปฮะจังหวะนี้สิบล้านยังไม่ตายนะโอ้ต้องเจอกันรอบหน้าแล้วนะครับผมถ้าผมได้เล่นนะ นี่ครับตบไปหกแสนนะครับผม ซุยเรียวได้มาเตะครั้งครับผม นี่ครับลงไปนอนครั้งที่สามครับ นี่ครับผมคือข้อที่เสียเปรียบนะ นี่ครับผมแล้วก็เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็จะโดนเขาปั่นนะแล้วก็เรียบร้อยครับยังไม่ตายเลยลุกขึ้นมาครับ คือของเราเป็นอาวุธสามดาวนะครับผมเอ้ยไม่ใช่นะเป็นพาสซีฟสองนะฮะเราจัดไว้ข้างหน้าเนี่ยเราชนะได้เลยนะครับผมแต่รอบนี้เราก็แพ้ไปแล้วก็ให้มันแพ้ไปแล้วกันครับผม คลิปหน้าก็รอดูทางด้านของพลังของอัลก้าก็แล้วกันครับ โหดจริงฮะอัลก้า ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์กันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ bye จ้า bye จ้า bye ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ bye จ้า